หนังสือภาษาอังกฤษ สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3
ต่อหน้า 15 นะครับนะหนังสือ Upbeat ม.5 นะครับ ทั่วประเทศนักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เป็น student book นะครับ ไม่ได้เป็น workbook ลองมาเรียนกับคุณครูอภินันท์ดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นตัวช่วยนักเรียนได้เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะ พร้อมกันนั้นเมื่อนักเรียนไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาก็จะทำให้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ ข้อที่ 5 Look at the pictures นะครับ ให้ดูในรูปภาพเหล่านี้ Use the idea to discuss technology and modern life ให้นักเรียนใช้ความนึกคิดนะครับนะเพื่อที่จะอธิบายบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ และก็การใช้ชีวิตแบบทันสมัยสมัยนี้นะครับนะ ชื่อหัวเรื่องว่า Men's Achievement นะครับ แปลว่าความสำเร็จของมนุษย์ หัวเรื่องก็คือ Build cities roads นะครับ ก็คือสร้างเมืองนะครับ สร้างถนน Make cars aeroplane นะครับ ตรงนี้ aeroplane นะครับ PLANE นะครับนะ ซึ่งคุณครูตัดว่าตัดตัวหนังสือหายไปนิดหนึ่ง ทำผลิตรถยนต์นะครับ ผลิตเครื่องบิน Build factories นะครับ สร้างโรงงานอุตสาหกรรม Invent Internet Telephone นะครับ ผลิต อินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรศัพท์นะครับ Invent New medicine Build hospitals นะครับ ผลิตยาขึ้นมาใหม่ๆ แล้วก็สร้างโรงพยาบาล Travel faster นะครับทำอย่างไรให้การเดินทางเร็วกว่าเดิมนะครับ ก็ there is a lot of air pollution ตรงนี้นะครับผมเป็น แง่บวกและแง่ลบนะครับ นั่นก็คือนะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ในแง่บวกก็คือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในการเดินทางนั้นมันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในแง่ลบนั้นก็คือสร้างมลภาวะเป็นพิษในอากาศ นะครับข้อดีข้อเสียนั่นเองนะครับ Have better living condition นะครับ มีความเป็นอยู่นะครับนะที่ดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็คือ animal lose their habitat นะครับทำให้สัตว์นั้นสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย Produce things faster and better นะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นและดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็คือ factory waste pollute the water โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ปล่อยมลภาวะเป็นพิษลงไปในน้ำ Communicate better นะครับ การสื่อสารนั้นดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็คือ people are lonely แต่ทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับนะ People's life can be safe นะครับชีวิตของมนุษย์นั้นรู้สึกว่าปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ข้อเสียก็คือ people still die of starvation or illness แต่ผู้คนก็ยังต้องเสียชีวิตด้วย ภาวะการอดอยากนะครับ หรือการเจ็บป่วยนะครับ ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ตาม ก็ยังมีคนที่อดอยากอยู่นะครับ ในโลกนี้ หรือเพราะอาการการเจ็บป่วย ดังนั้นก็มาดูบทสนทนานะครับ นักเรียน A กับ B สนทนากันว่า Man has built city and roads so we have better living condition นะครับ ผู้คนได้สร้าง เมืองนะครับ ได้สร้างถนนหนทางต่างๆนะครับ ให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเราก็เลยมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น B ก็เลยพูดว่า yes ฉันก็เห็นด้วยนะ but แต่ว่า animal lose their habitat แต่ว่าสัตว์นั้นก็จะสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันไปนะครับ เพราะมนุษย์ไปตัดไม้ทำลายป่านะครับ มาสร้างเมือง เอาพื้นที่ที่อยู่ของสัตว์มาสร้างเป็นเมืองมาสร้างเป็นถนนเป็นต้น A บอกว่า man has built factory so we can produce things faster and better มนุษย์นะครับได้สร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะผลิตสิ่งต่างๆ ที่ทำให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นทำอะไรได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และก็ดีขึ้นกว่าเดิม นักเรียน B ก็เลยบอกว่า true นั้นก็เป็นจริงนะครับนะ however แต่อย่างไรก็ตามนะครับ factory waste pollute the water โรงงานอุตสาหกรรมก็ยังทำให้เกิด มลภาวะเป็นพิษในน้ำด้วย A พูดว่า man had invented the internet and the telephone so we can communicate better มนุษย์นะครับได้ประดิษฐ์นะครับนะระบบอินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์ขึ้นมา ดังนั้นเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ดียิ่งขึ้น นักเรียน B ก็เลยว่า yes ฉันก็เห็นด้วยนะครับ but แต่ว่า people are lonely ผู้คนนั้นจะรู้สึกโดดเดี่ยว ตรงนี้นักเรียนเห็นภาพไหมนะครับว่า ผลิตระบบโทรศัพท์ขึ้นมา ใช้งานได้สะดวกแต่ทำให้มนุษย์รู้สึกโดดเดี่ยว มันหมายความว่าอย่างไร นั่นก็คือผู้คนไม่ค่อยได้คุยกันนะครับไม่ได้สื่อสารด้วยกันนะครับ มัวแต่เล่นโทรศัพท์นั่นเองนะครับนะประเด็นตรงนี้คุณครูตีความเองนะไม่ทราบว่า ตรงกันกับความคิดของนักเรียนบางคนหรือเปล่านะครับ คำว่าทำให้ผู้คนโดดเดี่ยว ต่อไปครับ man has invented medicines and built hospitals so people life นะตัวนี้ life นะครับนะ life นะครับ เปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับ ก็คือชีวิตของผู้คนนะครับนะ มนุษย์ได้ก่อสร้างได้สร้างโทษทีไม่ใช่ก่อสร้างได้ผลิตนะครับนะยาแล้วก็ได้สร้างโรงพยาบาลขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยกันเพื่อจะได้ รักษานะครับนะชีวิตของผู้คน B ก็เลยว่า they have ใช่ พวกเขากระทำเช่นนั้น but people still die of starvation or illness though แต่แม้กระนั้นก็ตามนะครับ ถึงจะผลิตยามาทันสมัยอย่างไร ผู้คนก็ยังต้องเสียชีวิต เพราะอาการเจ็บป่วยอยู่ดีนะครับนะ แต่ว่าอาจจะน้อยลง แต่ว่ามีผู้คนอีกส่วนหนึ่งนะครับ เสียชีวิตเพราะความอดอาหารนะครับ เพราะความไม่มีจะกินนะครับนะคำว่า starvation นะครับ คือภาวะการอดอยากนะครับนะ ก็ยังมีอยู่บางประเทศนะครับนะในโลกนี้ โอเคครับ และในหนังสือก็เขียนมานะครับนะคุณครูเอามาวางไว้ข้างล่างนะครับปกติวางไว้ข้างบนนะครับนะต้องขออภัยด้วย หนังสือก็เขียนตัวอย่างมาให้ว่า man has made cars and aeroplanes so we can travel faster ผู้คนนะครับได้ผลิตรถยนต์และก็เครื่องบินขึ้นมาทำให้เราสามารถเดินทางได้เร็วยิ่งขึ้น นักเรียน B ก็เลยตอบว่า that's true นั่นก็ถูกต้องนะ but แต่ว่า on the other hand อีกนัยหนึ่งนะครับ on the other hand นักเรียนจำไว้เลยนะครับคำศัพท์นี้แปลว่าอีกนัยหนึ่งนะครับ อีกนัยหนึ่งนั้น there is a lot of their pollution ก็ทำให้เกิดก่อมลภาวะเป็นพิษเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาเรียนเรื่อง prepositional phrase นะครับ ก็คือวลีที่ใช้คู่กับคำบุพบทคำสั่งเขาบอกว่า underline the correct preposition in bold ให้ขีดเส้นใต้คำบุพบทที่ถูกต้องนะครับ ให้เช็ค in your dictionary ให้เช็คในพจนานุกรมนะครับ make sentence ให้แต่งประโยค using the phrase in italics นะครับ แล้วก็ให้นำคำศัพท์ในตัวทึบที่ถูกต้องนะครับนะ ตัวเอียงนะครับนะ italic นะแล้วตัวเอียงนะครับ ไปแต่งเป็นประโยค ดังนั้นข้อนี้นะครับผมข้อหนึ่งนะครับ a lot of animal นะครับ สัตว์หลายๆชนิดนั้น are at risk หรือว่า are in risk นะครับ ตรงนี้ตอบก็คือ are at risk นะครับ เป็นวลีนะครับ แปลว่าตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงนะครับนะ are at risk ตอบ at นะครับนี่คุณครูเฉลยละเอียดนะ แต่ว่าเป็นการเฉลยแบบทิปนะครับ อยากให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับนะ ไม่ได้ขีดไม่ได้วงกลมให้นะครับนะ วงกลมให้ในขณะที่กำลังพูดนะครับ ตอบ at นะครับ are at risk แปลว่าตกอยู่ในภาวะความเสี่ยง of ของ extinction extinction แปลว่าสูญพันธุ์นะครับนะ ถ้า endanger แปลว่าใกล้จะสูญพันธุ์ ข้อที่2ครับ we must protect habitats นะครับข้อนี้ให้ตอบ from นะครับ disappearing นั่นก็คือเราต้องนะครับช่วยกันปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ จากการไม่ให้มันสูญพันธุ์ไป ไม่ให้มันสูญหายไปสูญเสียไปนั่นเองนะครับนะ from นะครับ ข้อ3 you can help save animal ตรงนี้ก็ตอบ from นะครับ คุณสามารถที่ช่วยอนุรักษ์สัตว์ต่างๆ ไม่ให้มันสูญพันธุ์นะครับ from ข้อ4ครับชินชิล่านะครับ สัตว์ชนิดหนึ่งนะครับนะ are นะครับ ตรงนี้ตอบ in danger นะครับ are in danger แปลว่าตกอยู่ในภาวะอันตรายนะครับ of extinction ที่จะต้องสูญพันธุ์นะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ wildlife นะครับ แปลว่าสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในป่านะครับนะแหมเมื่อกี้คุณครูสอนไปตั้งนานไปแปลว่าสัตว์ป่าไม่ใช่นะครับนะ ต้อง wild animal นะครับ สัตว์ป่า อันนี้คือทั้งพืชด้วยนะครับ รวมทั้งพืชด้วย means animals living หมายถึงสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ in the wild นะครับ ในนะครับ ตอบ in นะครับ wild แปลว่าป่า ไปต่อนะครับ smile smile นี่คือเป็นให้เรายิ้มก็คือมีวลีนะครับนะมีวลีเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษเนี่ย ให้ match the pair of the words นะครับ ให้จับคู่คำสองคำนี้นะครับนี่คำสองคำนี้จับคู่ด้วยกัน then หลังจากนั้นให้ use the phrases แล้วก็มันจะกลายเป็นวลีนะครับ วลีนี้นำมาแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะครับ Are these similar expression in your language? แล้วสุภาษิตเหล่านี้มีความหมายคล้ายคลึงกันในภาษาของคุณหรือไม่นะครับ นั่นก็คือนะครับผม มาเฉลยกันเลยนะครับ ข้อแรกนี้นะครับนะ คุณครูจะเฉลยที่ให้นะครับ ไม่เขียนให้ นั่นก็คือ as brown as a berry นะครับ as brown นะครับ as a berry นะครับ แปลตรงตัวแปลว่าให้มีสีน้ำตาลเหมือนกันกับลูกเบอร์รี่นะครับผม แต่ความหมายนะครับนะความหมายเป็น idiom นะครับ เป็นสำนวนนะครับ แปลว่าให้คนนะครับไปตากแดดไปผึ่งแดดนะครับเพื่อจะได้มีสีผิวเป็นสีแทนหรือสีที่เข้มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งเขานิยม จึงได้เปรียบเทียบว่าคนที่ไปนอนอาบแดดนะครับ ก็คือให้ผิว as brown as a berry นะครับ ดังนั้นก็จะตรงกับข้อ 1 พอดีเลย ข้อ 1เขาบอกว่า Jane has got a lovely suntan แปลว่าเจนนะครับชอบให้มีผิวนั้นเหมือนผิวสีแทนนะครับคำว่า suntan ก็คือผิวสีแทนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ผิวสีพระอาทิตย์นะครับ ผิวสีแทน ดังนั้น she is นะครับก็เลยให้ใส่คำว่า as brown as a berry นะครับนะดูเมาส์คุณครูเมาส์เล็กมากนะครับนะต้องขอ อภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวทำให้เมาส์ใหญ่ดีกว่า ทำแบบนี้นะครับนะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเป็นแบบนี้ นั่นก็คือ as โอเคเนี่ยอย่างนี้ก็พอใช้ได้อยู่ as brown as นะครับ แต่ไม่ได้สามารถขีดได้นะครับนะ a berry นะครับ พอมาข้อที่2 I went to bed late last night but I feel ฉันนะครับเข้านอนดึกมากนะครับ เมื่อคืนที่แล้ว ดังนั้นทำให้ฉันรู้สึก ตรงนี้ให้ใส่ as fresh as a daisy นะครับ as fresh นะครับ as a daisy ซึ่งถ้าแปลตามตัวนะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าสดชื่นราวกับดอกเดซี่นะครับ แต่ความหมายคำว่าสดชื่นราวกับดอกเดซี่นี่หมายถึงว่าสดชื่นนะครับตื่นตัวนะครับ และก็เตรียมพร้อมที่จะกระทำงานหรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ความหมายไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เลยให้ตอบว่า I feel as นะครับ fresh as a daisy นะครับ ข้อที่2 this morning ก็ใส่แล้วก็อ่านให้เป็นประโยคนะครับ ข้อที่3ให้นักเรียนเติมคำว่า as green as grass นะครับ as green นะครับ as grass นะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าให้เขียวเหมือนกับหญ้าตรงๆเลย แต่ความหมายเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ when he started working for the company เมื่อเขาเริ่มทำงานในบริษัทนะครับ he was as green as grass a grass เขานั้นเขียวเหมือนกับหญ้าคำว่าเขานั้นเขียวเหมือนกับหญ้านะครับสำนวนนี้แปลว่านะครับ เมื่อเริ่มต้นกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นนะครับนะครับ หรือกระทำสิ่งที่ง่ายๆนะครับ ไป สู่สิ่งที่ยากขึ้นนั่นเองนะครับนะคำว่าเขียวเหมือนกับหญ้านะครับ ความหมายของฝรั่ง กระทำจากสิ่งง่ายๆ จากกระทำสิ่งที่ยากแล้วก็กลายเป็นสิ่งง่ายก็คือทำบ่อยๆนะครับนะเมื่อเขาเริ่มทำงานนะครับในบริษัทนี้ดังนั้นก็เขาเปรียบเสมือนกระทำสิ่งยากๆแล้วก็กลายเป็นง่ายขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ as green as a grass นะครับ ไปข้อที่4ครับผมเหลือคำเดียวนะครับก็คือ as red as rose นะครับ ก็แปลตรงๆเลยนะครับ แดงเหมือนกับดอกกุหลาบ ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรซับซ้อนนั่นก็คือ Snow White has skin as white as snow and lips as red as a rose นะครับ ก็แปลว่า Snow White นั้นมีผิวสีขาวเหมือนกับหิมะ และก็มีปากสีแดงราวกับดอกกุหลาบประมาณนั้นเองนะครับ แปลตรงตัวไปเลย ต่อไปมากริยาวลีครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำอีกนะครับคอแห้งนะ ให้ complete the sentences นะครับ ให้ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ with ด้วย correct tense นะครับ ด้วย tense ที่ถูกต้อง หรือด้วย form หรือรูปแบบของ tense ที่ถูกต้องform form รูปแบบโอเคครับ form รูปแบบของ tense ที่ถูกต้อง of the phrasal verb โดยการนำเอากริยาวลีต่อไปนี้นะครับนำไปเติมลงในประโยค ขออภัยครับ นั่นก็คือนะครับผม die out นะครับ die out แปลว่า extinction นะครับ แปลว่าสูญพันธุ์ run out นะครับ แปลว่า lose นะครับ แปลว่า end นะครับ แปลว่าหมด แปลว่าสิ้น แปลว่าจบนะครับ แปลว่าไม่เหลือแล้วนะครับ run out make out นะครับ แปลว่า agree with นะครับนะ แปลว่าเห็นด้วยนะครับนะ make out ส่วน bring out นะครับ แปลว่า print นะครับนะ print out คือพิมพ์ออกมานะครับ หรือว่า issue นะครับ ผลิตออกมา ส่วน wear out นะครับ แปลว่า tired นะครับนะ แปลว่าhus แปลว่า hus นะครับ แปลว่าเหนื่อยนะครับนะ ตรงนี้นักเรียนต้องเขียนเลยนะครับนะ เพราะว่า เป็นกริยาวลีนะครับ มันไม่ได้แปลตามตัว ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าแปลว่าอะไรก็นำมาตอบได้เลยนะครับนะ unless นอกจากว่า we do something soon เราทำอะไรไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วนะครับ many species นะครับ สัตว์หลายๆชนิดนั้นก็จะ will die out นะครับ ตรงนี้แปลว่าสูญพันธุ์ไป นะครับ นอกเสียจากนะครับ unless แปลว่านอกเสียจากนั่นก็คือแปลว่าถ้าเราไม่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับนะสัตว์หลายๆชนิดก็จะสูญพันธุ์ไป แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ unless นอกเสียจากหรือปราศจาก คือถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับนะในเร็วๆนี้เลยนะครับ soon ก็จะทำให้สัตว์หลายชนิดนั้นสูญพันธุ์ไป die out นะครับ ตรงนี้ตอบ die die นะครับนะ die ตัวนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ I can't นะครับ ตอบ make นะครับ make นะครับ make out make out เมื่อกี้คุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ แปลว่า เอาแปลให้แล้วนะครับ แปลว่าเห็นด้วยนะครับ agree นะครับนะเห็นด้วย แปลแล้วนะครับโทษทีครับ I can't make out นะครับ แปลว่าฉันไม่เห็นด้วยเลยนะครับกับ what type of insect นะครับ ชนิดของแมลงนะครับ this picture show ที่ภาพนี้แสดงเอาไว้นะครับ ก็เป็นการพูดยกตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ ฉันไม่เห็นด้วยนะครับเขาวงเล็บมาให้แล้วนะครับนี่นะครับนะ แปลว่าเห็นด้วยนะครับ แปลว่าเข้าใจ แต่ว่ามันมีคำปฏิเสธอยู่นะครับ ก็เลยแปลว่าไม่เห็นด้วย แต่ความจริงแล้ว make out แปลว่าเห็นด้วยนะครับนะ แปลว่า agree นะครับ แปลว่าเห็นด้วย แปลว่า see แปลว่า understand นะครับ ข้อที่3ครับ if we don't start protect wildlife habitat many animal will ข้อที่3นี้นะครับ run out นะครับ ถ้าหากพวกเราไม่เริ่มโครงการนะครับในการอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในป่า สัตว์หลาย ๆ ชนิดก็จะ run out of place to live นะครับ แปลว่าสัตว์ต่างๆก็จะไม่มีสถานที่ที่อยู่อาศัยนะครับ run out นะครับ run run ก็แปลว่า have no more ก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับ หรือหมดไป ข้อที่ 4 ครับผม Tom is worn out นะครับ เพราะว่ามันตามหลัง verb to be นะ verb ตามหลัง verb to be เป็น passive voice ต้องตามด้วยกริยาช่อง 3 ปกติช่องหนึ่งมันก็คือ wear นะครับ wear out นะครับผมแปลว่าเหนื่อยนะครับ แปลว่าเหนื่อย ดังนั้นก็ ตรงนี้นะครับ Tom is นะครับworn นะครับ worn นะครับนะเป็นช่อง 3 นะครับนะ Tom is worn out Tom นั้นเหนื่อยนะครับ เพราะว่า he is been digging a hole เพราะเขาได้ขุดนะครับ ขุดหลุมนะครับ ขุดสระนะครับ ขุดสระ a hole for a pond แปลว่าขุดสระตลอดทั้งเช้าเลย รู้สึก exhaust นะครับ รู้สึกเหนื่อย กระหายเหนื่อยนะครับ โอเคครับ ไปข้อที่ 5 ครับผม Paul Surrey Paul Surrey นั้น has ให้เติมคำว่า brought นะครับ เป็นช่อง 3 เหมือนกัน เพราะตามหลัง verb to have นั่นก็คือ bring นั่นเองช่องหนึ่งนะครับ brought นะครับ brought out นะครับ ก็แปลว่า publish นะครับ แปลว่าผลิตออกมาพิมพ์ออกมานะครับนะ นั่นก็คือ Paul Sorry นะครับ has brought out a book ได้ผลิตได้พิมพ์นะครับ หนังสือออกมานะครับ of beautiful wildlife photograph เกี่ยวกับภาพของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าอย่างสวยงามนะครับนะ brought out ตรงนี้เป็นคำกริยาวลี นักเรียนฟังหลาย ๆ รอบนะครับ และจดลงไปก็จะได้จำได้นะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับนะคุณครูไปเร็วเลยถึงข้อที่ 9 ข้อที่ 9เขาบอกว่าให้หัวข้อการเขียนนะครับ work in groups ให้นักเรียนทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับ prepare นะครับ leaflet นะครับ ให้นักเรียนเตรียมใบปลิวนะครับนะ advertising and environment day ก็คือเป็นการโฆษณาเกี่ยวกับวันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ โดยทำเป็นกลุ่มนะครับนะ Your group is organizing กลุ่มของนักเรียนนั้นได้ดำเนินการทำ leaflet ทำใบปลิวขึ้นมานะครับ แล้วก็ list the activity นะครับ ให้เขียนกิจกรรมว่าทำอะไรบ้างนะครับ you are going to do ที่นักเรียนจะทำชื่อหัวเรื่องก็คือ help protect the environment นะครับ ก็คือหัวข้อช่วยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม We can all help protect the environment นะครับ พวกเราทั้งหมดสามารถที่จะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ Be part of it นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของมัน Join us นะครับ มาร่วมกับเราเลยนะครับ on our Environment Day ที่เราจะจัดวันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้นมา Meeting place นะครับสถานที่นัดเจอกันนะครับนั่นก็คือ meet us at 10 p.m. นะครับมาเจอกัน 4 ทุ่มนะครับนะ ที่ Gateway School ที่โรงเรียน Gateway School ในวันเสาร์ที่ 3 เดือนตุลาคม กิจกรรมที่จะทำนะครับก็คือ there is plenty to do มีสิ่งให้ทำมากมายนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 12 โมงนะครับ PM นี่ก็คือกลางคืนนะเขาใส่มาในที่นี่ PM ก็เอาตามนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ 10 ถึงเที่ยงคืน เอ๊เดี๋ยวนะครับนะตรงนี้คุณครูคิดว่าเป็นช่วงเช้าก่อนนะครับ10ถึง12นะครับ ช่วงเช้านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ในสนามของโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่กลางคืนแน่นอนตรงนี้นะครับนะ10โมงเช้าถึงเที่ยง เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ collect rubbish in the nearby area นะครับ ช่วยกันเก็บขยะที่อยู่ใกล้ๆบริเวณโรงเรียนนะครับ แล้วก็บ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะครับ recycle rubbish ก็นำขยะเหล่านั้นไปผ่านกระบวนการ recycle Every title helps be there ก็คือ ทุกๆหัวเรื่องทั้งหมดนี้นะครับ ทุกๆหัวข้อนะครับที่กำหนดลงไปให้ช่วยๆกันนะครับ แล้วก็ให้รวมตัวกันที่นั่นเลยนะครับนะ be there. For more detail contact สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Mr. Green Teen นะครับ ที่ Green Teen ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ จบหน้าที่ 15 ครับ ไปต่อหน้า 16 อีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.